สบายดีและสวัสดียามแลงพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทั้งต่างประเทศ ตอนนี้เราก็ได้เวลาจะไปเล่นสงกรานต์แล้วพี่น้องเราพากันขี่เข้ามาหากันมาได้ครึ่งทางตอนนี้เปียกเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราก็เลยจะมาฟ้าวเปิดคลิปเลยยันพี่น้อง FC ตกใจถ้าเราไปฮอดงานจนเราหัวขาวหัวเปียกเบิดเนาะ ตอนนี้ด่านเพิ่นอยู่ทางหน้านี่เลยพี่น้องเพิ่นกำลังรอดักจะพบเราอยู่ป้าพี่น้องหนาวเลยตอนแรงมาอากาศเย็นๆมื้อนี้นะ เดี๋ยวเราจะพากันเลาะไปฮอดงานพี่น้องว่าเพิ่นลิ้นหลายปานใดแล้วมื้อนี้คือมื้อแรกสงกรานต์อยู่นครพนมเด้อพี่น้องไป ยังบ่ทันฮอดงานเจอรถลายแล้วตอนนี้
กับดักหลายขนาดเลยหลายรถ
อ๋อกับดักไอ้หมี
หลายรถกระเป๋าเปียก
จะได้บัดนี้เฮา ว้าว เขาเจ้าเห็นแล้วจับกล้องเขาเจ้าเริ่มหมดปะเฮาป้าไอ้หมีตำรวจเถอะ
ถ่ายเอาภาพนิ่งให้แน่ เอาเปียกเป็นเปียกโอ้โห
ว้าวตอนนี้ฮอดหน้าอินดูจีนแล้ว
เปียกเป็นเปียกสาดเป็น
ฮอดหน้าอินดูจีนแล้วพี่น้องตอนนี้ เพื่อสิฮอด จุดหมายเนาะเปียกไปหมดแล้ว ว้าคักขนาดเลยมื้อแรกก็ได้ ถนนเปียกคือฝนตกเลย ป้าไปทางหน้าพุ่นคนแห่งหลายพี่น้องเวทีใกล้สิฮอดแล้ว เวทีอยู่ที่ลานพญานาคเลย
ดีแต่เฮาเอามอไซค์มา
แม่น
เอา
มอเตอร์ไซค์ยังตูดไปได้เนาะ
ตูดได้เฮาคันย่างแล้วเพื่อสิฮอด
ของกินเพิ่นขายแต่ฝั่งซ้ายมือพี่น้องฝั่งขวามือเพิ่นบ่ได้ค่อยขายปานใดเนาะเพิ่นเริ่มปิดแล้ว
ถนนข้าวปุ้นทางผู้
ถนนข้าวปุ้นใกล้สิฮอดละ
อ๋อ พาน้องสุกไปเล่นโฟมเนาะ
ว้าวไปปาร์ตี้โฟม
เย็น
ทางก็ไปบ่ได้พี่น้องได้มาลัดไปทางใหม่ป้อตอนนี้รถติด เฮานะมอมแมมมาแล้วตอนนี้ฟังรถทางหน้าพี่น้อง ปอ ตอนนี้มาฮอดทางเขาหน้างานแล้วพี่น้องหนาวจนสั่นแล้วตอนนี้ว้ายเว้าเกือบบ่ออก
โอ้ยไอ้ตำรวจไว้เข้านะคะ
อ่ะ
เจาะนี่เนาะ
ตอนนี้ก็ได้เนาะย่างเข้าไป ป้าบ่อนจอดรถเต็มแล้ว
นี่ขอเข้านี่
ตอนนี้สาวสุขได้กับแป้งแล้วพี่น้อง มาก่อนຫຼິ້ນສົງການ ถ้าแป้งฟองดຽວພໍนะ ไปเบิ่งทางด้านหน้าเวทีพี่น้อง ตอนนี้กำลังม่วน ສຽງດົນຕີແບບມ່ວນແຮງ ແລ້ວກໍເຕັ້ນ.
ສາວສຸກຊິພາຂຶ້ນໄປເລາະຊອຍຖະໜົນເຂົ້າປຸ້ນ ຊອຍທາງເທິງພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ນະກຳລັງມ່ວນເນາະ ໜ້າເວທີ ຕອນແລງປະມານຊ່ຳນີ້ ຕອນເດິກກໍຈະມີນັກຮ້ອງດັງເນາະ ເພິ່ນຂຶ້ນ. ພໍແລ້ວເປຍກ. ນ້ອງຟ້າກຳລັງຊິຂໍປະແປ້ງສາວ. ໄປບໍ່ ຢາກຜ່ານນ້ຳອັນນີ້ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ໜາວແຮງບໍ່ໄຫວ ວ່າຊິພາກັນຍ່າງຂ້າມສາຍນ້ຳ <laughs> ບໍ່ໄຫວອີ່ຫຼີເນາະ ໜາວ. ໄກຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ທາງເທິງຜູ້ຊັ້ນຊິເລາະ.
น่ารักจังเลย
ພີ່ນ້ອງ ຖ້າບໍ່ມີຄົນໄປນຳເປັນແກັງ ຮູ້ສຶກແປກໆ. ເປັນສີຂຽວ ເຫັນບໍ່? ທາງເທິງບໍ່ຮູ້ຄົນຊິຫຼາຍສ່ຳທາງລຸ່ມບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລາະຂຶ້ນໄປອີກກ່ອນຈັກໜ້ອຍຈະກັບລົງມາ.
ມາເບິ່ງຄອນເສີດໄດ້ຈັກໜ້ອຍອະຄ່ະ.
ຄອນເສີດສົງການເນາະ ບໍ່ແມ່ນມື້ນີ້.
ໄປເບິ່ງທາງລຸ່ມພຸ້ນ.
ເອົ້າ ທາງເທິງກໍມີເດ້.
ມື້ອື່ນ.
<laughs>
คนคืน พี่ หน้าขาวหมดเลย พี่น้องขอปะแป้งคุณพี่ตำรวจ ยันเพิ่นเหงา
ปฏิบัติหน้าที่ก็ม่วนเสย
แม่นหน้าขาวหน้าเขียวมีเบิดเพราะว่าแป้งมีหลายสี แป้งมีสีเขียวสีบัวพี่น้อง บ่ฮู้สิล้างออกหรือบ่ ป้ายังไกลเสียเดะนี่
ไกลแหละ
หลังจากที่บ่ได้เล่นแป้งสิงคโปร์แป้งสิงคโปร์มาเต็มมือ
อืม
ย่างออกกำลังกายเลย ประมาณ1 กิโลแหละพี่น้อง ขึ้นไปข้างบน บางคนก็เลาะขึ้นไปข้างบน บางคนก็เลาะลงไปข้างล่างเนาะแต่ว่าเวทีที่ม่วนๆมันๆตอนนี้
อืม
เราหมายตาไว้แล้ว
เมืองลุ่มวุ้น <laughs> เวทีใหญ่กว่า
ด้านลุ่มคนหลาย แม่นเวทีใหญ่กว่า ทางด้านนี้นะมื้ออื่นเนาะ
สงกรานต์ The Voice
สงกรานต์ The Voice เพิ่นจะมานะพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮู้ว่ามีไผมาเนาะ
มื้อนี้ก็มีคือกันแต่บ่ฮู้วงหยัง
มีบ่ เอาไปเลาะเบิ่งให้มันสุดก่อนเนาะ <laughs> กระเทินเลยพี่น้องได้ลิ้นมื้อนี้มื้อเดียวได้เท่าสุดนะ
ป๊าดคือสิคักพู
ส่วนหมู่อยู่ท่าแขกมากอะ ผู้ใดก็ยังบ่ทันว่าง
อา
เอาไป อิหยังอะนะ
<laughs> ฟ้าสาดขนาด
อิหยัง
ส ສາດຂະໜາດ.
ມັນກະມ່ວນເດ້ຫະ.
ປາດ.
ສາດນ້ຳ. ທາງນີ້ກໍມ່ວນຄືກັນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາໃກ້ໆແລ້ວ ສຽງດົນຕີມັນກໍດັງແຊກັນເລີຍ. ໜ້າຂາວແຮງວ່າຕອນນີ້.
รอบต่อไปขออนุญาตเดือดๆ ให้กับวัยรุ่นทุกท่านด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหม เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวัน เพื่อนฝูงทุกคนต่างรักใคร่เขา
ค่ะ
ทุกๆ ตอนเช้าแต่งตัวไปเรียน ไม่เคยจะเกจะขาด พ่อแม่ภูมิใจ มีลูกผู้ชาย เอาการเอางานเอาเรียน ต่อชีวิตนี้ดังไม้ใกล้ฝั่ง ว่าพึ่งพาลูกชายคนเดียว ส่งเสียง เจ้าเด็กหนุ่ม ตกเย็นเลิกเรียนกลับบ้านตามเคย ไม่จะกิน นึกถึงกับข้าวบนจานใบเก่า
โฟม
แต่แล้วทันใด โลกมืดดับไฟ มีสักลายมองดูคล้ายว่าเป็นคน ทำร้ายร่างกาย ทุบตีจนตายแล้วสล ส่งเสียง โอ้ เจ้าเด็กหนุ่ม ของใคร โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของ ส่งเสียงไปกีตาร์ของเราหน่อยนะครับ
เล่นกีตาร์ดีขนาดนี้ สงสัยต้องโชว์ซิกแพคนะ
ท่อนต่อไปเชื่อว่าร้องได้เลยนะ พ่อแม่รู้ข่าวร้ายรับรองแทบวันตายที่เกือบลงกับกองเลือดของลูก ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายน้อยผู้มีอนาคต อีกรอบนะวัยรุ่นนะ พ่อแม่รู้ข่าวร้ายรับรองแทบวันตายที่เกือบลงกับกองเลือดของลูก ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายน้อยผู้มีอนาคต แต่สีเสื้อไม่เหมือนกันสองแต่มานั้นนั่นสีใครนั่นสีมึงนี่สีกู ความฝันพังทลายอย่างนี้จะอยู่ยังไงเพราะหัวใจเพียงดวงเดียว
ตั้งแต่บัดนี้ไม่มีอีกแล้วเด็กหนุ่มคนดีประจำซอย พ่อแม่ก็หายครอบครัวสลายไม่สายทุกคนกันเลย
ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะช่วงนี้
วัยรุ่นไทยกลุ่มนี้น่ารักมากๆเลยครับ ขออนุญาตจับมือแบบบลูทูธนะครับผม ด้านหน้าเวที สุดยอดมากเลยครับผม รักกันนะครับผม รักกันนะครับผม
น้องเขาพยายามมากเลยนะ
เย้ โอ้โห
ดังๆ ช่วยกันนะ One, two, three. ยิงทะนงองอาจใจ
วิถี วิถี วิถี
แบกศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสาย ไม่ยอมงออ่อนข้อ ไอ้ควาย เมื่อเขาตายมาเยือนเพื่อนไม่มี ยิ่งผยองและพองว่าตนเก่ง ว่าตนเจ๋ง ว่าตนสุด ไอ้ชิบหาย
เมื่อถึงคราวถึงฆาตชีพอะไร คนสุดท้ายกลัวตายเป็นแม่ทุกคน โลกใบนี้กว้างใหญ่กว่ามึงพูด ใช้ตาดูหูฟังเถอะ เลือดนักสู้ไม่ได้มีไว้ฆ่ากัน กลับบ้านไปแดกเขาไปบ้านแม่มึง ไอ้แดงเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วบาดเสียวและไอ้เขียวเป็นแค่นักซิ่งมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
โอ๊ยนั่นไงนั่นไงแดงนั่นไงเขียวก็อยู่ใกล้กันเลยเนี่ย
มีในจังหวะหนึ่งไอ้แดงปัทวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดวลว่าใครของจริง เย้ เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียน
พี่ตำรวจครับด้านหน้าเวทีนะครับ
ไม่ใช่
พี่ตำรวจครับขวาเวทีครับด้านขวาเวทีครับ พี่เจ้าที่ตำรวจครับขวาเวทีครับ ด้านหน้าเวทีครับพี่เจ้าที่ครับ
พี่เจ้าหน้าที่คะด้านฝั่งริมโขงค่ะคุณพี่
ขวาเวทีครับ
ขวาเวทีริมโขงค่ะพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
ตีตีตี ไม่ตีกันนะครับผมคนอื่นยังสนุกอยู่เลย เราไม่เอาเงินเบรกนี้ก็ได้นะครับตีกันทำไมก็ไม่รู้
เพลงไอ้แดงกับไอ้เขียว
อยู่นครพนมกันแท้ๆหรือมาจากโคราชหรือเปล่าหรือมาจากที่อื่นหรือเปล่าทำไมต้องตีกัน
เอาอ่ะคนคือบางแท้ว่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้วนะไม่งั้น
ไม่เอาไม่เอารักกันรักกัน
หมดสนุกกันพอดีนะเดี๋ยวจะหมดสนุกกันพอดีค่ะ
ไม่เอาไม่เอารักกันนะครับรักกันนะครับผมคนไทยด้วยกัน บอกแล้วว่าอย่าเอาเพลงนี้สงกรานต์นะครับสงกรานต์มีแค่ไม่กี่วันเองต่อหนึ่งปีนะครับผมทำไมต้องมาตีกันนะไม่เล่นกันสนุกสนุก
อ่ะ เพลงต่อไปเลยแล้วกันนะคะเพลงต่อไปเลยแล้วกันค่ะ
เราลดความโหดเดือดดันออกมาน่ารักลงหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
ไม่เอานะครับผมอันตรายมากๆเลยกับคนที่ไม่รู้เรื่องเขาอาจจะ
เดี๋ยวคนอื่นเดือดร้อนนะฮะ
อ่า
หมดสนุกเพราะคนสองคนไม่ได้นะฮะ
เนี่ยทุกคนขาด feel หมดเลยตอนเนี้ย
จริงจริงจริง
feel ขาดหมดเลยตอนเนี้ย
เมาแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้พาเพื่อนกลับบ้านนะฮะ
ใช่แล้วค่ะพิธีกรพูดถูกมากเลยค่ะ
ไม่เอานะครับ
เอานะ
ไม่มีปัญญาชนที่ไหนใช้กำปั้นต่อยกันนะครับผม
เฮ้
ไม่เอานะครับเรามาเต้นสนุกกันดีกว่าครับ
โอเค
ทุกคนยังไหวอยู่ไหมครับผมวันนี้พร้อมสนุกกันตรงนี้นะครับผม
อย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะ
สลายเลยนะครับ สลายเลยนะฮะ สลายเลยนะ
ไอ้อำเภอไม่มีใคร อยากให้เขารอกันหน่อย รอเสียได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอก อยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรา และฉันต้องทำ ฉันจะได้ ใจได้ฉันได้ เธอมันทำให้ใจของฉันเต้นรัว ยิ่งเจอก็ยิ่งชอบ ยิ่งชอบก็ยิ่งกลัว รู้ไหมคนดี บางทีเธอ
ບັນຍາກາດສົງການຢູ່ທາງຝັ່ງໄທປີແລກຂອງສາວສຸກ ສາວສຸກກະຕື່ນເຕັ້ນ ແລ້ວກະເຮັດໂຕບໍ່ຄ່ອຍຖືກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນປີແລກເນາະ. ເສຍດາຍແບບບໍ່ມີໝູ່ມາຫຼາຍໆເປັນແກັງພີ່ນ້ອງ ໄປເປັນແກັງແຮງຊິມ່ວນເນາະ. ແບບວ່າຄົນປະແປ້ງກັນກະແບບມີມາລະຍາດເນາະ ຂໍອະນຸຍາດກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະປະກັນໄດ້ເນາະ. ເພິ່ນກະປະປະມານນີ້ ປະມານນີ້ ມ່ວນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໜາວໆເລີຍ. ດຽວເຮົາຊິລໍໃຫ້ງານຄອນເສີດເພິ່ນຂຶ້ນເນາະ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງວ່າເປັນຄອນເສີດນັກຮ້ອງດັງຄົນໃດເນາະ ມາມື້ວັນທີ 13 ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນຄລິບຕໍ່ໄປເລີຍເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ສາວສຸກ ແລະ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.